ไมเคิลจาก MK Blockchain นะครับ โอเค วันนี้เราจะมาเป็นซีรีส์เรื่องของการใช้นะครับกระเป๋า Cryptocurrency ที่เป็นเเขาเรียกว่าเป็น web สาม นะครับ หรือ web สาม นะครับผม Wallet หนึ่งในนั้นก็คือ MetaMask นะครับ ในซีรีส์ตัวนี้ผมจะมีการพูดถึงเรื่องของ DeFi นะครับ ลงรายละเอียดเชิงลึกเกี่ยวกับ DeFi แล้วก็เรื่องของ NFT เรื่องของตลาดของ Cryptocurrency แบบใหม่นะครับผมไม่ได้อัปโหลดวิดีโอมานานมากแล้วนะครับ เพราะว่าไปฝึกวิทยายุทธมาเกี่ยวกับเรื่องของวงการคริปโตนะครับ <laughs> ค่อนข้างที่จะช่ำช่ำชองในระดับหนึ่งนะครับ ก็ถึงเวลาที่จะต้องถ่ายทอดแล้วนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่า ตัวแรกนะครับกระเป๋าที่เป็นที่นิยมนะครับแล้วก็ใช้ง่าย เพราะว่า หนึ่ง คือมันเป็นแค่ extension บนเบราว์เซอร์นะครับก็คือ MetaMask ซึ่งจริงๆมันมีแอปพลิเคชันด้วยไม่ว่าจะเป็นทั้ง iPhone Android นะครับก็สามารถที่จะดาวน์โหลดกันได้นะครับใน Apple Store แล้วก็ Google Play Store นะครับ ตัว MetaMask นะครับเริ่มต้นก็คือให้เรามาที่เบราว์เซอร์ซึ่งตอนนี้รู้สึกว่าจะรองรับอยู่ที่สอง browsers นะครับ ก็คือจะเป็น Google Chrome นะแนะนำให้เริ่มจาก Google Chrome เนาะแต่เนื่องจากพอดีตอนนี้ผมลงไว้ใน Google Chrome แล้วขี้เกียจ ลบทิ้งแล้วก็ลงใหม่แล้ว Import กระเป๋าเข้ามาใหม่นะครับมันทำให้เสียเวลาก็เลยตอนนี้เราจะมาทำตัวอย่างการ ดาวน์โหลดแล้วก็สมัครกระเป๋า MetaMask กันบน Firefox แทนนะครับเราก็สามารถใช้ ขั้นตอนนะครับหรือว่า flow แบบเดียวกันใน Google Chrome ได้เลยนะครับสำหรับ MetaMask ก็คือไปที่เว็บไซต์นะครับ metamask dot io นะครับ เอช ที ที พี เอส หรือว่าเริ่มต้นเริ่มต้นพิมพ์ metamask dot io ไปเลยก็ได้นะครับพอพิมพ์เสร็จเข้าไปก็จะเจอหน้านี้เนาะ พอเจอหน้านี้เสร็จแล้วก็มาที่ตัวสามบั้งนะครับแต่หรือเลื่อนลงมาก็ได้เลื่อนลงมาจะมีคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้กดสามบั้งนี่ก็เป็นแฮมเบอร์เกอร์เนาะเออเขาเรียกว่าไอคอนแฮมเบอร์เกอร์นะครับกดดาวน์โหลดนะครับ โอเคนะฮะก็จะมีถ้าทุกคนเป็น Chrome ตรงนี้จะขึ้นว่า Chrome นะครับ Google Chrome นะฮะตัวนี้จะเป็น Firefox นะครับเพราะผมเปิด Firefox อยู่นะครับผมก็จะลงใหม่ไปพร้อมกับทุกคนเนาะวิธีการดาวน์โหลดก็คือ install MetaMask กดเลื่อนลงมากดปุ่มตรงนี้นะครับ มันก็จะเด้งหน้าใหม่ขึ้นมานะครับ เด้งหน้าใหม่ขึ้นมาเสร็จแล้วอ่าตัวเนี้ย Google Chrome ก็จะเห็นหน้าตาแตกต่างกันออกไปแต่จะคล้ายๆกันก็คือมันเหมือนเป็นตลาดสำหรับเพิ่ม extension หรือว่าแอปพลิเคชันเสริมบนเบราว์เซอร์นั่นเองนะครับเมื่อถึงเวลาแล้วให้เรากดตรงนี้นี่เมาส์ใหญ่ๆนี่ add to Firefox นะครับพอกดเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะดาวน์โหลดโอเคให้เรากด add ครับตรงนี้มันจะเด้งขึ้นมา Google Chrome ก็จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาให้เรากดอนุญาต allow หรือ add อะไรประมาณนี้เนาะพอกดมันก็จะขึ้นมาหน้านี้เราก็กดโอเคนะครับ แล้วเราสามารถที่จะ อนุญาตให้มันรันบน private window ได้นะครับ ซึ่งใน Google Chrome ก็คือ incognito mode ไม่แน่ใจว่า Google Chrome จะเด้งขึ้นมาหรือเปล่า แต่ตัวนี้ไม่ใช่ส่วนสำคัญครับ เราก็กดโอเคไปเนาะ หน้าเมื่อกี้มันหายไปไหนวะโอเคไม่เป็นไรเราเปิดขึ้นมาใหม่นะครับเปิดขึ้นมาใหม่ ทุกคนพอดาวน์โหลดติดตั้ง extension เสร็จแล้วมันก็จะมาหน้านี้ครับก็คือยินดีต้อนรับสู่การใช้งาน MetaMask นะครับ กระเป๋าตัวนี้จะเป็นกระเป๋าที่จะพาคุณจากโลก physical ไปหาโลกดิจิตอลนะครับ วงการการลงทุน ในยุคของดิจิตอลนะครับเขาเรียกอะไรมิติใหม่ของการลงทุนของคุณจะเปลี่ยนไปนะครับ เมื่อคุณได้สัมผัสการใช้งาน <laughs> หลังจากที่ฟังซีรีส์นี้ไปเรื่อยๆนะครับคุณจะเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยไอสไตล์การลงทุนแบบเดิมซึ่งการลงทุนมีความเสี่ยงเนาะแล้วผมไม่ใช่ ที่ปรึกษาทางด้านการลงทุนอยู่แล้วนะครับไม่ใช่คำแนะนำทางการลงทุนไม่ว่าวิดีโอที่ผมจะพูดต่อไปนี้มันก็คือเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะฮะ โอเคแต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือว่าผมต้องการจะบอกชีวิตผมว่าหลังจากที่ผมเข้ามาศึกษาแล้วผมแทบจะออกออกไปจากวงการนี้ไม่ได้เลยเพราะมันเป็นอะไรที่น่าสนใจตื่นเต้นมีของใหม่มากมายขอให้คุณติดตามกันไปแล้วกันเนาะในในตลอดซีรีส์นี้นะครับ โอเคก็กด get start กันเลยนะครับพอกด get start สิ่งที่เราทำได้จะมีสองอย่างก็คือเป็นการ import คำศัพท์ สิบสอง คำที่เป็นการกู้กระเป๋าตัวนั้นเพื่อเข้าถึงทรัพย์สินที่อยู่ในกระเป๋าตัวเดิมที่เราเคยมีอยู่ถ้าใครก็ตามที่เคยเปิดกระเป๋าไว้ในอย่างเช่น Trust Wallet เอ่ย Am Token หรือว่า My Ether Wallet พวกนี้มันก็คือเป็นกระเป๋าที่เป็นแอปพลิเคชันหน้าบ้านที่เชื่อมกับ Blockchain Ethereum นะครับ ผมลืมบอกไปว่า MetaMask ตอนนี้ support จริงๆ support หลาย Blockchain แหละแต่ว่าหลักๆคือ support Blockchain ของ Ethereum นะครับผมซึ่งเป็น Blockchain ที่มี traffic สูงที่สุดเป็นโลกการเงินมูลค่าตลาดส่วนใหญ่อยู่ใน Ethereum ทั้งนั้นเลยนะครับเราเลยต้องใช้ MetaMask แล้วมันเข้าถึงง่ายแค่กดเบราว์เซอร์ก็คือจบเลยนะครับโอเคเพราะฉะนั้นถ้าใครก็ตามที่มีกระเป๋าเอ่อ Ethereum นะครับแล้วมีคำศัพท์ สิบสอง คำที่ต้องการจะ import เข้ามาสามารถทำได้เลยซึ่งเดี๋ยวผมจะมีวิดีโอแยกในการลองทำให้ดูนะครับเดี๋ยวจริงๆก็ น่าจะเป็นหลังจากนี้นะครับผมจะ copy ในส่วนของคำคำศัพท์ สิบสอง คำที่ผมจะได้จากวิดีโอตัวนี้เอาไว้ import ในวิดีโอหน้านะครับโอเคแต่ตอนนี้เราจะมาเริ่มต้นด้วยการสมัครกระเป๋ากันเนาะก็ create wallet นะครับสมัครกระเป๋าเสร็จแล้วตรงนี้ก็กด agree ไปเลยนะครับยอมรับความเสี่ยงนะครับโอเคตั้ง password ครับผมอันนี้เอ่อ password ตรงนี้สำคัญยังไงมันสำคัญแค่เฉพาะในกรณีที่เอ่อ มีคุณคุณจะเข้าถึงตัวกระเป๋าตรงนี้ผ่านอุปกรณ์ที่คุณเคยลงไว้นะครับผมยกตัวอย่างเช่นถ้าสมมติคุณเคย <coughs> ลงกระเป๋าตัวนี้ไว้ในคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่ง แล้วคุณจะไป Import เข้าคอมพิวเตอร์หรือมือถืออีกตัวหนึ่งคุณไม่สามารถใช้ password ตัวเดียวกันได้หมายความว่า จริงๆคุณคุณสามารถตั้งเหมือนกันและใช้ตัวเดียวกันได้แต่ถ้าคุณตั้งคนละตัวนะครับเช่นอุปกรณ์ตัวนี้คุณตั้ง password อย่างหนึ่งและอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งคุณตั้ง password อีกอย่างหนึ่งมันจะเข้าหากันไม่ได้นะครับคือประเด็นคือ password เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดในการเข้าถึงทรัพย์สิน นะครับ มันจะเป็นตัวป้องกันการเข้าถึงทรัพย์สินผ่านอุปกรณ์ใดอุปกรณ์หนึ่งแค่นั้นเองนะครับ แต่ตัวที่จะเข้าถึงทรัพย์สินได้ทุกที่นะครับ นั่นก็คือคำศัพท์ สิบสอง คำที่ผมพูดไปตอนแรกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เห็นเนาะ ออพอตั้ง password เสร็จแล้วขั้นต่ำแปดตัวนะครับ มันไม่ได้บังคับว่าจะตัวอักษรตัวเลขอะไรยังไง ผมก็ตั้งง่ายๆไปเลยนะครับ แต่จริงๆไม่ควรตั้งง่ายๆนะครับ โอเค จะ save password ไหนก็แล้วแต่เนาะ อันนี้จะเป็นกระเป๋าตัวอย่างซึ่งผมจะไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ผมก็จะเปิดคำศัพท์ สิบสอง คำให้คุณดู นี่ก็คือคำศัพท์ สิบสอง คำของกระเป๋าตัวนี้ที่ผมจะทำการทดสอบทดลองให้ทุกๆทุกๆท่านเห็นนะครับ นั่นหมายความว่าเมื่อสักครู่นี้ก่อนที่ผมจะเปิดกระเป๋าใหม่ ถ้าผมนำคำศัพท์ สิบสอง คำนี้เติมเข้าไปผ่านช่องทางแรกหรือตัวเลือกแรกนะครับ Dish near lady before voyage นะครับ humor shell real undo return reflex method นะครับคำศัพท์ สิบสอง คำตัวนี้ผมจะทำให้เข้าถึงทรัพย์สินที่ ถ้าผมไปใช้กระเป๋าตัวนี้ซึ่งผมไม่ควรใช้เพราะตอนนี้ทุกคนเห็นมันหมดแล้วนะครับ ถ้าผมมีหนึ่ง Ether สอง Ether มันก็จะเป็นของทุกคนที่ import กระเป๋าตัวนี้ด้วยเช่นกัน เพราะนั้นระมัดระวังไว้ให้ดีๆครับคำศัพท์ตรงนี้ควรจะเก็บอย่างปลอดภัยที่สุด คำว่าปลอดภัยที่สุดตรงนี้ผมไม่มีวิธีการตายตัวที่จะบอกนะครับ เพราะว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยมันแล้วแต่สถานที่ที่คุณอยู่ประเทศที่คุณอยู่ แล้วก็สถานการณ์ของคุณคือคือมันค่อนข้างหลากหลาย บางคนก็เลือกที่จะ แบ่งคำศัพท์ สิบสอง คำออกเป็น สี่ ส่วนบ้างไปเป็น คนละหนึ่งเป็นหนึ่งคำแยกไปเป็น สิบสอง คนหรือ สิบสอง ที่ เอาไปเก็บตามตู้เซฟตามเขาเรียกว่าไงลำดับชั้น เหนือน้ำทะเลไปกี่กี่เมตรคือคือกระบวนการมันเยอะไปหมดเลยนะครับ บางคนก็เก็บไว้ใน hardware wallet บ้างนะครับ ซึ่งซึ่ง hardware wallet นั่นก็หมายถึงกระเป๋าอีกตัวหนึ่งที่ควบคุม private key เนาะอันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันที่ประเด็นก็คือว่าที่ผมต้องการจะสื่อคือ ตรงนี้ห้ามบอกใครเด็ดขาด นะครับ เงินไม่เข้าใครออกใครเนาะเพราะนั้นไม่ควรให้ใครรู้เป็นอันขาดนอกจากตัวคุณเอง เว้นแต่ในอนาคตจะมีเทคโนโลยีใหม่ที่ทำการทำการให้เราสามารถเข้าถึงทรัพย์สินได้ผ่าน biometric ของเรา เช่นสแกนลายนิ้วมือเอ่ยม่านตานั่นนี่นะครับ ยกเว้นเมื่อเวลานั้นจะมาถึงเราค่อยโอเควางใจได้ว่ามันจะไม่มีใครเข้าถึงทรัพย์สินได้นอกจากตัวเราเอง อะไรประมาณอย่างนั้นเป็นต้น แต่ตอนนี้ยังไม่มีขนาดนั้นนะครับโอเคพอเราจดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะทำการ confirm ได้เลยคือการกด next ไปเขาจะให้เรา กรอกเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขออนุญาต mem ในส่วนของ ตรงนี้ไว้ใช้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาไว้ใช้ โอเค สักครู่หนึ่งนะครับ โอเคอ่ะทีนี้เราลองเล่นกัน แต่จริงๆตรงเมื่อเมื่อสักครู่นี้เรากด skip ไปได้เลยนะครับ ถ้ายังไม่ต้องการที่จะ ทำตอนนี้เนาะแต่ถ้าทำเลยก็ได้เป็น dish near lady นะครับ ก็กดตาม dish near lady นะครับ before voyage humor โอเค before voyage humor โอเค แล้วก็ shell real undo return shell Real undo return แล้วก็ reflex method นะครับ reflex method confirm นะเมื่อสักครู่นี้เขาแค่ต้องการจะเช็คให้เราว่าเราจดไว้ดีหรือยัง จดถูกต้องหรือยัง เพราะว่าถ้าเราเรียงผิดมันก็จะไม่ให้เราผ่านนะครับ แสดงว่ามันก็จะเตือนเราว่าเราจดไม่ถูกนะ อะไรอย่างนี้เนาะ ทีนี้วิธีการจดนะครับ ก็คือให้จดแบบว่าเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือเป็น หนึ่งคำซึ่งทุกทั้งหมดตัวเล็กหมดนะเป็นพิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับเป็น หนึ่งคำเว้นวรรคหนึ่งคำเว้นวรรคหนึ่งคำเว้นวรรคนะครับ ส่วนใหญ่ format จะเป็นแบบนี้นะครับโอเค congratulations นะครับ ก็คือสร้างกระเป๋าเสร็จแล้ว all done นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นหน้าตากระเป๋า ทีนี้ตัวเลขที่เป็นตัวบ่งบอกของเลขกระเป๋าของผมคือตัวไหนคือตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะกดตรงนี้ได้ หรือถ้าบางทีเราอยู่ในหน้าอื่นนะครับ เราสามารถกดตรงรูปหมาจิ้งจอกมุมขวาบนตรงนี้ปาบนะครับ มันก็จะลงมาสำหรับ Google Chrome มันจะมีสำหรับท่านที่มันไม่ขึ้นตรงนี้ครับเเดี๋ยวนะใน Google Chrome มันจะเป็นแบบนี้ครับ มันจะมีรูปจิ๊กซอว์ตรงนี้นะครับ มีรูปจิ๊กซอว์ตอนแรกมันจะไม่ขึ้นตรงนี้ให้คุณเนาะส่วนใหญ่นะฮะ ให้เรากดที่รูปจิ๊กซอว์แล้วก็มันจะมี MetaMask อยู่ตรงนี้ ให้กดรูปตัวหมุดปักหมุดตรงนี้ พอกดเสร็จปั๊บมันก็จะเด้งขึ้นมาบน extension tab ตรงนี้ของเรานะครับ โอเคนะครับ อันนี้ให้จินตนาการว่าทุกคนใช้ Google Chrome นะกันเนาะอืมแต่จริงๆ เดี๋ยวผมก็จะกลับไปใช้ Google Chrome ให้ดูแหละ เพราะว่าผมใช้ Firefox แค่สำหรับการสมัครให้ดูเฉยๆนะครับ มันก็จะเหมือนกันครับ มันก็จะ drop down ลงมาเนาะ ถ้าจอเล็กหรือจอมือถือก็จะเห็นประมาณนี้นะครับ แล้วนี่ก็สามารถกด Copy ได้เลยนะครับ วางลงไปก็จะเห็นกระเป๋า อ่า โอเค นี่ก็จะเป็นเลขกระเป๋าของผมนั่นเอง ผมสามารถทุกท่านสามารถที่จะจะบอกว่าบริจาคก็ไม่ได้ เพราะว่าอย่างกระเป๋าเนี่ยผมจะไม่ใช้ เดี๋ยวผมจะลิงก์ตัวกระเป๋าสำหรับรับบริจาคไว้ใต้วิดีโอแล้วกันเนาะที่ comment section นะครับแต่ตัวนี้ไม่ต้องบริจาคเข้ามานะครับ เพราะว่าทุกคนจะเข้าถึงทรัพย์สินตัวนี้หมดนะครับ เพราะวิดีโอได้ capture private key ตัวคำศัพท์ สิบสอง คำไว้หมดแล้ว <laughs> นะฮะโอเค อันนั้นก็คือจะเป็นการสมัครนะครับ การสมัครแล้วก็การการเปิดกระเป๋าง่ายๆบนเบราว์เซอร์นะครับ ทีนี้เราต่อกันอีกนิดนึงก็คือว่าโอเคพอเราเปิดกระเป๋าแล้วยังไงต่อ สิ่งที่จะเป็นกระบวนการหลักๆ ที่เราจะต้องใช้และต้องคลุกคลีกับการใช้งาน MetaMask บนเบราว์เซอร์ก็คือในเรื่องของการ add token นะครับ แน่นอนว่าตอนนี้เราจะโชว์แค่ Ethereum ซึ่งจะเป็น native currency หรือว่าเป็นสกุลหลักของ Blockchain นี้ มันเลยจะโชว์ด้านบนสุดนะครับ แล้วก็โชว์ด้านล่างด้วยว่าเรามีเท่าไหร่นะครับ การเพิ่มโทเค็นก็คือง่ายๆครับ เราก็กด add token ตรงนี้ หรือถ้าตอนที่เป็นจอเล็กๆ แบบนี้เราก็กด add ตรงนี้นะครับ พอกด add เข้าไปเสร็จปั๊บเนี่ย มันก็จะมี สอง แท็บเป็นแท็บ search กับ custom token นะครับ Tab Search ก็คือออย่างเช่นสมมุติว่าเราค้นด้วยตัวย่อที่เรารู้จักเช่น ยู เอส ดี ที มันก็จะขึ้นมา คือเอาง่ายๆ Tab Search มันจะใช้สำหรับกรณีเฉพาะสกุลดังๆ ที่ถูก รองรับโดย MetaMask เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ MetaMask เขา รองรับหรือรับรองนะครับ MetaMask นี่คือทำโดยบริษัท ConsenSys นะครับ ล่าสุดก็เพิ่ง partnership กับ เจ พี Morgan ไป ในการที่จะพัฒนา Blockchain ให้กับ เจ พี Morgan ต่อยอดต่อไป นะครับโอเค เพราะนั้นก็เป็นบริษัทใหญ่นะครับ กระเป๋าก็เลยน่าเชื่อถือได้ระดับหนึ่ง แต่ความเสี่ยงก็ยังมีไหมก็ ความเสี่ยงมีอยู่แล้วในเรื่องของ phishing attempt ในเรื่องของการที่เราจะโดนหลอกนะฮะ แต่นั้นตรงนั้นค่อยว่ากันนะครับ ก็ตรงนี้ก็สามารถ search ได้เนาะ search ได้มีอะไรอีกล่ะ เช่น Omisego โอ เอ็ม จี มีไหมโอเค หรืออะไรอีกอะ Basic Attention Token มีไหมโอเค มี Bancor โอเค Balance ต้องเป็น Balancer โอเค Balancer ไม่มี ในกลุ่มของเหรียญ DeFi ยังไม่เข้ามา ซึ่งเดี๋ยวผมจะมีการพูดถึง DeFi เนาะ Compound มีแค่เหรียญที่เป็น Derivative ที่เกิดขึ้นจากการใช้โปรโตคอลของเขา อะไรประมาณอย่างนี้ครับ เราจะ search ไม่เจอทุกเหรียญนะ ถ้าเราใช้ช่อง search ธรรมดา แต่ถ้าเราอยากจะเจอเหรียญอื่น เราก็ต้องไปที่ Custom Token นะครับ ใน Custom Token เนี่ยก็คือว่าเราสามารถ search เจอได้ทุกเหรียญเลยที่ถูก list ขึ้นไปบน Etherscan นะครับโดยที่ไปเอา contract address ของเขามานะครับตัวอย่างเช่นเดี๋ยวผมทำให้ดูเนาะ ส่วนใหญ่เราจะใช้วิธีการไปที่เอางี้ดีกว่าไปที่ Coingecko ก็ได้นะครับ coingecko dot com นะครับ Coingecko ตัวนี้ผมแนะนำว่ามันจะเป็น project aggregator ที่ดีนะครับ เป็นเหมือนคล้ายๆเป็นเป็น list เป็น ranking เนาะเป็น project ranking เว็บไซต์นะครับ ที่มีพวกพารามิเตอร์ข้อมูลที่มีประโยชน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นราคาที่เปลี่ยนแปลงยอด volume market cap ที่ค่อนข้างจะตรงนะครับ ค่อนข้างจะตรง แล้วก็มีการอัปเดตเคลื่อนไหว ค่อนข้างที่จะไวนะครับ โอเค ทีนี้เราจะลองมา add เหรียญสักเหรียญหนึ่งที่ไม่น่าจะเจอใน Ether ในใน MetaMask ดู อย่างผมจะดู Chainlink แล้วกันเนาะ ผมจะดูว่า Link ขึ้นไหม L I N K Link มี ถ้างั้นก็ข้ามนะครับ มีอะไรอีก เหรียญที่ไม่น่าจะมี เอาลง Theta ดีกว่า Theta นะครับ Theta เป็น Live Streaming Platform ลองดูซิ ปกติมีไหม Theta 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 ไม่มี เอ๊ะ มี MetaMask <laughs> อ๋อ อันนี้นะระวังนะครับ อันนี้น่าจะเป็น fish phishing นะฮะ หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะฮะ เอ่อ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน อันนี้น่าสนใจมาก เห็น <laughs> มันจะเป็นเหมือนกับพวกที่แบบ เอ่อ เหมือนปลอมตัวมาเป็นโปรเจกต์ MetaMask หรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปดูกัน อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ Theta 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 เอ่อ อ่ะ UNI ดีกว่า UNI UNI Token อ่า ไม่มีนะครับ UNI Token ของ Uniswap นะครับ หรือ UNI ทีนี้เราจะหายังไงในเมื่อถ้าเราค้นไม่เจอ เราก็ไปที่ Uniswap บนอ่า Coingecko ก็ได้นะครับ เขาจะมีเขียนเอ่อ contract อยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะตึ๊ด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 เก้าแปดสี่ ลงท้าย สาม ตัวนะครับ เลขท้าย สาม ตัววันนี้ เก้าแปดสี่ <laughs> ล้อเล่นนะครับ โอเค เราสามารถกด copy แล้วไปวางได้ หรือเราเข้าไปที่ Etherscan ตรงนี้เพื่อเช็คความถูกต้อง เพราะว่าบางครั้งอ่ะเราจะไว้ใจ Coingecko เลยมันก็อาจจะไม่ถูกนะครับ เราต้องไปเช็คที่ Etherscan Etherscan คือแหล่งรวบรวมข้อมูลของความเคลื่อนไหวทุกอย่างบน Blockchain Ethereum นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลของตัวเหรียญ ข้อมูลของเอ่อ total supply address ที่ถือครอง การโอนนั่นนี่เนาะ โอเค ในใน Etherscan ของ Token Uniswap เนี่ยครับ มันก็จะมีเขียนอยู่ตรงนี้ อ่า เราลองเช็คดูว่าตรงกันหรือเปล่า อ่า ตรงกันเด๊ะๆเลยนะฮะ ผมลอง search นะครับ ก็คือลงท้าย เก้าแปดสี่ เหมือนกันนะครับ มีทศนิยม สิบแปด หลัก เว็บไซต์ก็คือเป็นเว็บนี้ โซเชียลมีเดียตามนี้นะครับ แล้วก็ holders ที่ที่ต้องเรียนรู้วิธีการเช็คแบบนี้ เพราะว่าบางครั้งอะครับ เอาง่ายๆอย่างผมเนี่ย ผมสามารถ issue เหรียญที่ชื่อว่า token Uniswap เด๊ะๆแบบเนี้ย แล้วผมอาจจะพยายามที่จะ add โลโก้แบบนี้เด๊ะๆก็ได้ แล้วแล้วผมก็ทำทุกอย่างคล้ายๆเหมือนกันทั้งหมดเลย แต่สิ่งหนึ่งที่มันจะไม่มีทางเหมือนเลยก็คือ contract address ตัวนี้ มันจะไม่มีทางที่ใครจะ copy ได้แบบนี้เด็ดขาด คือมันขึ้นมาแล้วมันจะไม่มีตัวไหนซ้ำตัวนี้เลย เพราะนั้นนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราต้องเอ่อเรียนรู้วิธีการที่จะ ใช้งาน in Etherscan ด้วยนะครับ เพราะนั้นเราก็จะ copy ตัวนี้ไว้เนาะ อีกอย่างหนึ่งที่จะเป็นพารามิเตอร์ในการเช็คก็คือว่าหรือ indicator ก็ได้เนาะก็คือว่าจำนวนผู้ถือครองถ้าโปรเจกต์ที่เป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างที่จะ คนเขาเชื่อถือระดับหนึ่งจำนวน address ก็ต้องสูงขึ้นจริงๆระดับหลายร้อยจนถึงระดับพันก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับซึ่ง Uniswap นี่เป็นโปรเจกต์ระดับโลกเนาะ แปดหมื่น กว่านี่ก็ถือว่าสุดยอดนะครับมูลค่าตั้งเป็นพันกว่าล้านนะฮะ จำนวนการ transfer มีการ transfer มูลค่ากันจริงๆ เจ็ดแสน กว่าครั้งอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะทีนี้เราเรามา add กันเลยดีกว่า drop down ลงมากดที่ add token ไปที่ custom token วางลงไป คลิกข้างนอกรอแป๊บหนึ่งครับบางครั้งเวลาเราวางไปปั๊บแล้วบางคนจะสงสัยว่าทำไมมันไม่ขึ้นบางทีมันก็อาจจะเป็นบั๊กของแพลตฟอร์มหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าบางทีวางลงไปปุ๊บเราต้องมาคลิกข้างนอกกล่อง เพื่อให้มันประมวลผลซึ่งอาจจะใช้ระยะเวลาบางทีเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตด้วยนะฮะก็ใช้ระยะเวลาประมาณ สามถึงห้า นาทีเออนานไปหรือเปล่าไม่แน่ใจหนึ่งนาทีแล้วกันเนาะไอ้มันก็ตรงนี้ก็จะขึ้นอัตโนมัตินะว่าเป็น symbol อะไรเอ่อ decimal อะไรนะครับแต่ถ้ามันไม่ขึ้นเราจะพิมพ์เข้าไปเองก็ได้ นะครับแต่ต้องพิมพ์ให้ถูกก็คือว่าเราก็ไปดูที่ตัวย่อของมันจะดูตรงไหนเอ่อถ้าในนี้เอาใหม่เนาะถ้าในนี้ก็จะดูตัวย่อที่ อยู่ไหนเนาะนี่ไงตัวย่ออยู่ตรงนี้นะครับตัวย่ออยู่ตรงนี้ตรง total supply นะครับแล้วก็ decimal ดูตรงนี้นะครับก็แค่พิมพ์ตามคือ copy ตรงนี้พิมพ์นี้แล้วก็ตัวเลขใส่ตรงนี้เข้าไปก็จะได้เหรียญออกมานะครับอ่าเราลองมา add กันจริงๆจังๆสักทีลีลาเหลือเกินเนาะโอเคมา นะขึ้นมาให้อัตโนมัติกด next ตัวนี้เนื่องจากผมไม่มีสักเหรียญมันก็จะไม่ขึ้นโชว์ ก็กด add token ฟรึ้งเรียบร้อยฮะเรียบร้อยจะมี Ethereum กับ UNI อ่า ทำไมถึงไม่มีโลโก้นะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นเพราะว่าตัว MetaMask ตรงแพลตฟอร์มของ MetaMask เองเขายังไม่ได้ recognize หรือว่า ทำทีม due diligence ในการตรวจสอบนั่นนี่อัปโหลดรูป ซึ่งมันยังมีกระบวนการที่ค่อนข้างยุ่งยากกว่า อื่นๆเนาะ ไม่ได้หมายความว่าโชว์ใน Etherscan แล้วจะโชว์ใน MetaMask นะครับ เพราะว่าการโชว์โลโก้บน MetaMask เนี่ยจะขึ้นอยู่กับตัว MetaMask ทีม MetaMask อีกทีในการ input เข้ามานะครับ โอเค แต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ใช่ UNI นะ มันก็คือ UNI นั่นแหละนะเพราะเราดูจาก contract มีอะไรต้องเรียนรู้อีกเกี่ยวกับตัว MetaMask นะครับ โอเคก๊อปกระเป๋าได้แล้วนะครับเอ่อ buy โอเค เราทำอะไรได้บ้าง เราซื้อ อันนี้การซื้อเนี่ยสำหรับคนไทยก็มันก็คือ buy แล้วเป็น deposit เนาะ มันก็คือการ add เข้ามาใน สามารถสแกนได้ ถ้าเจอ face to face ก็ให้เขาสแกนแล้วก็จะได้ wallet address ไปนะครับ หรือว่าดูบน Etherscan ก็จะเห็นเลขกระเป๋าของเราบน Etherscan ได้ แบบนี้เป็นต้นไม่มีอะไรเลยสักอย่างขาวสะอาดนะครับเพราะเพิ่งสร้าง export private key ได้นะครับ ถ้ากด export private key มันจะถาม password เราก่อนนะครับ ก็กรอกไปนะครับ ซึ่งอันนี้ก็แน่นอนครับ อย่าทำโดยที่มีคนอื่นเห็นนะครับ อันนี้คือ private key private key คืออะไร private key คือคำศัพท์สิบสองคำนั่นแหละ แล้วมาเข้ารหัสอีกทีหนึ่งก็จะได้เป็น private key นะครับ โอเค เพราะบางครั้งเวลาเรา import เข้ากระเป๋าอื่นๆ บางทีเขาไม่ได้ถามคำศัพท์ สิบสอง คำ เขาถาม private key เราก็แค่ต้อง copy ตรงเนี้ยเอาไปวาง เช่น เอาไปเข้า Trust Wallet บ้าง เอาไปเข้า Opera Browser ซึ่งเขาจะเป็น built-in crypto wallet เนาะ ซึ่งสามารถ import เอ่อ Ethereum wallet แบบเนี้ยเข้าไปที่ไหนก็ได้ เพราะนั้นกระเป๋าของคุณเมื่อคุณสร้างแล้วคุณจะพามันไปได้ทุกที่เลย ถ้าคุณเป็นคนที่รวยมากๆ มีเป็นพันล้านอยู่ในกระเป๋าตรงเนี้ยนะฮะ คุณก็แค่จำคำศัพท์ สิบสอง คำ นะครับ แล้วก็ไม่ว่าคุณจะอยู่โซนไหนของโลก ทรัพย์สินเหล่านั้นจะตามคุณไปทุกที่ นะครับ เช่นเดียวกัน เหมือน Bitcoin นั่นแหละ เหมือน Bitcoin ลักษณะก็แบบเดียวกัน เพราะนั้น Cryptocurrency จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่คุณจะสามารถที่จะมีอิสรภาพทางการเงิน คำว่าอิสรภาพทางการเงินไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้เงินมันมาง่ายๆนะ หมายถึงว่าเงินที่คุณหามาได้ผ่านช่องทางไหนก็แล้วแต่ แล้วคุณแปลงมันอยู่ในฟอร์มหรือรูปแบบของ Cryptocurrency แล้ว คุณจะพามันไปที่ไหนก็ได้ โดยไม่สามารถมีคนห้ามคุณในการที่จะพกพามันไปได้ นะครับ ผม ผมเลยค่อนข้างที่จะชอบใน ใน ในตัวนี้ เพราะว่า เอ่อ มัน มันเป็นเรื่องของ สิทธิมนุษยชนใช่ไหมฮะ ว่าเราหาเงินมาได้ดีอะไรนั่นนี่นะครับ มันก็อาจจะมีในเรื่องของ conflict บ้างว่า เอ้ย หนีภาษีหรือเปล่า นั่นนี่ มัน มันก็ ก็ไม่เกี่ยวครับ คือในมุม มุมตรงเนี้ย คนไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนที่หนีภาษีเสมอที่ จะต้องเก็บทรัพย์สินในรูปแบบตรงนี้นะครับ คนดีที่ไม่ต้องการ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าไง คือบางครั้งเนี่ย เอาอย่าง เอา เอาอย่างง่ายๆเนาะ สิ่งที่เกิดขึ้นในเลบานอน สิ่งที่เกิดขึ้นใน อะไรนะอาร์เจนตินาหรือเวเนซุเอลานะครับถ้าคุณเอาทรัพย์สินตัวไหนก็ตามที่วางไว้ในส่วนที่รัฐบาลสามารถยึดได้แล้วถึงจุดที่รัฐบาลเขาเขาบริหารประเทศแล้วอาจจะเกิดปัญหาซึ่งอันนี้โชคดีมากที่รัฐบาลเรายังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับก็ขอให้อย่าเป็นแบบนั้นนะครับเราก็หวังว่ารัฐบาลเราจะสามารถกอบกู้เศรษฐกิจได้แต่นี้ถ้ามันเกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบเลบานอนเอยอาร์เจนตินาเอยเวเนซุเอลารัฐบาลบริหารประเทศล้มเหลวเนี่ยเขาจะบังคับให้ทุกคนนะครับต้องถือครองทรัพย์สินที่เป็นออกโดยรัฐบาลนั่นคือสกุลเงินของเขาไม่ว่าจะเป็นอาร์เจนอาร์เจนไทน์นะครับเปโซอะไรประมาณแบบนั้นเนาะ เอ่อก็ แค่คุณมีทองคำอยู่ในอยู่ในแบงก์ก็โดนยึดมีดอลลาร์ที่ฝากในรูปแบบของดอลลาร์สหรัฐก็โดนยึดและถูกแปลงเป็นสกุลเงินในประเทศนั้นทันทีนะครับอันนั้นคือหลักการของการที่ไม่มีอิสรภาพทางการเคลื่อนย้ายเงินของคุณเองนะครับและนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราควรจะย้ายตัวเองขึ้นมาอยู่ในโลกคริปโตมากขึ้นเพราะมันค่อนข้างที่จะ fair game มากกว่ามันจะไม่สนเลยว่าคุณเป็นใครทำอะไรมานะครับอันนั้นอันรูปแบบคือแฟร์เนาะคือค่อนข้างแฟร์เพราะถ้าบางคนจะมีเขาเรียกว่าเหมือนเป็นดีเบตที่บอกว่ามันเป็นการฟอกเงินนะลอนมันมัน money laundry laundering อ่าไม่ใช่ laundry ไม่ซักเงินนะครับ money laundering นะ ในประเด็นนั้นถ้าไปดูสถิติดีๆนะครับใน fiat currency หรือเงินสดเนี่ยถูก money laundry นะครับ laundering เอ่อ money laundering อ่ะเยอะกว่าในคริปโตด้วยซ้ำมูลค่ามหาศาลมากลองไปหาข้อมูลดู นะครับโอเค นะครับเรื่องกระเป๋า MetaMask สำหรับใครที่ยังไม่มีทุนนะครับและอยากจะเรียนรู้เทคโนโลยีตัวนี้ไปเรื่อยๆผมแนะนำว่าให้ใช้ในสิ่งที่เราเรียกว่าเป็น testnet นะครับ testnet มันก็จะประกอบไปด้วยเวลาเปลี่ยน testnet คือกดตรงนี้นะครับ คำว่า testnet ก็คือว่าเรากำลังใช้งานโดยที่มันไม่ใช่เงินจริงอะนะมันไม่ใช่เงินจริงก็กดลงไปตรงตรงนี้นะครับข้างบนนี้จึ๊ดๆโอเค พอกดเสร็จแล้วนะครับมันจะมีให้เลือก Lobster Lobster ก็เป็น testnet ที่ก็มีหลายแพลตฟอร์มเขาสนับสนุนนะโคโควานนะครับ Rinkeby Go Goerli อ่าครับประมาณนั้น Goerli หรือ Goerli สักอย่างหนึ่งเนาะโอเค แล้วเราจะได้รับโทเค็นฟรีใน testnet ได้ยังไง มันก็จะมาเว็บไซต์ที่ประมาณแบบนี้ครับเราเราพิมพ์คำว่า Ethereum เอ่อ faucet นะครับแล้วก็เว้นวรรคแล้วก็พิมพ์ด้วย testnet ที่เราต้องการตัว ตัว Ethereum ฟรีนะครับถามว่าคำว่าฟรีนี่ก็คือฟรีคือมันไม่มีมูลค่าเนาะเพราะมันเป็นแค่ตัวทดลองเฉยๆนะครับก็อย่างเช่นเราไปที่ หน้านี้ก็คือเป็น Ropsten นะครับ Ropsten อ่า Ropsten นี่ก็กดเข้าไป มันก็จะมาหน้านี้ เขาบอกให้เราเอา Account ของเราเนี่ยมาวางนะครับ มาวางไว้ แล้วก็กดปุ่มนี้ แต่เนื่องจากผมกดไปแล้วนะครับ มันก็เลยต้องรอระยะเวลานะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมมันยังไม่เข้ามาเนาะไม่แน่ว่ากระเป๋าเขาอาจจะหมดก็ได้นะครับ คือมันมันมันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเติมให้เราได้ตลอดนะ แต่อันนี้ก็คือตัวอย่างเนาะครับ ลองสามารถใช้เวลาไปไปดูไปเคลมเหรียญฟรีมาทดลองใช้ได้ หรืออีกอันนึงเรียกว่า Rinkeby นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Ethereum ใน Google นะครับ Ethereum Testnet นะครับ Testnet Rinkeby นะครับ พิมพ์ผิดนิดนึง โอเคอ่ะ ก็เสร็จแล้วมันก็จะมาหน้านี้แล้วเราก็มากดที่ Crypto Faucet นะครับ Crypto Faucet แต่ละตัวเนี่ยก่อนจะแจกเขาอาจจะมีเงื่อนไขบางอย่าง เช่นตรงนี้เราต้องไปโพสต์บน Twitter ก่อน ไปโพสต์เลขกระเป๋าของเราเนี่ยบน Twitter บน Facebook แล้วเอาลิงก์ตรงนั้นนะมาวาง แล้วก็กดกด give me ether นะครับเขาถึงจะโอน Ethereum ฟรีมาให้เราทดลอง อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ อีกตัวหนึ่งคือ Kovan เอ่อ Ethereum นะครับ Faucet นะครับเราก็สามารถไปลองใช้กันได้ แต่ Kovan นี้รู้สึกว่าจะอยู่ในวงของอนักพัฒนาหรือ Developer เพราะว่าเราจะต้องมี Account GitHub ก่อนนะครับเเราถึงจะสามารถรับได้นะครับ มันก็แล้วแต่ลองไปทำเล่นดูนะครับ ซึ่งเดี๋ยววิดีโอต่อไปเนี่ยผมจะลอง import ในตัวกระเป๋าตัวนี้ที่ผ่านการโอนหรือรับเหรียญ Ethereum ฟรีพวกเนี้ยไปแล้วนะครับ เข้าไปแล้วดูว่าเฮ้ยนี่มันเลขกระเป๋าตัวเดิมจากวิดีโอตัวนี้ตอนนี้นะ แล้วทรัพย์สินมันสามารถเคลื่อนย้ายและเห็นผล สามารถดึงทรัพย์สินเหล่านั้นกลับมาให้เห็นอีกครั้งหนึ่งได้นะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้ผมคิดว่าน่าจะเท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวรอพบกันอีกทีซีรีส์ต่อไปวิดีโอต่อไปนะครับ โอเค สวัสดีครับ